นี่ ก็สามชั่วโมงกว่าครับ สิบ สิบสองกิโลอ่ะสิบสองชั่วโมงใช่ไหมพี่ เออ ครับ อ๋อทุกท่านผมคิดว่าทุกท่านก็เคยไปเที่ยวเฉียวจ้ายโกมาแล้วเนาะ ลูกค้าบอกว่าโอ้ย เหนื่อยมากสิบชั่วโมงละสิบสองนั่งทั้งวันเลยนะครับ แล้ววันนี้เรา นั่งครึ่งวันเองนะครับเราก็ได้ยังได้แค่ครึ่งวันนะครับเนาะ ผมบอกว่าเราไปเอาจุดที่ไกลที่สุดนี้ก่อนแล้วก็ไปเอาของใกล้ๆนะครับขึ้นไป พรุ่งนี้เราต้องกลับไป
นะครับคน
ไม่ว่าเป็นจุดท่องเที่ยวเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนเกาหลีที่นิยมมาเที่ยวที่จังเจียเจี้ยเนี่ย
คนเกาหลี มาเที่ยวจางเจียเจี้ยเป็นอันดับหนึ่งนะครับ
ก็อยู่ที่ใน ปีที่แล้ว
แล้วก็คนอันดับสองก็คือ
สิบปีที่แล้วแสดงว่า
ไทยแลนด์นะครับ
คนจากหนังอวตารนะครับคนจากหนังอวตาร
ทราบจะมาจากหนังเรื่องอวตาร
แล้ว ฝั่งนี้จางเจียเจี้ยนี้ ยังมีประมาณ
ไม่เป็นไร
ยังมีประมาณ สามอันละ
เมื่อกี้ผ่านไปสองแล้ว
ครับ
ไปถ่ายข้างหลัง
ถ้าจำไม่ผิด มีสามสิบแปดว่าก็
วิวมันสวยอะ
เป็นวิดีโอแล้วอะไรเนี่ย
นะครับเนี่ยครับเราผ่านอุโมงค์แล้ว ทั้งกล้องทั้ง
หน้าอุโมงค์แล้ว ก็อย่างนี้ไปเรื่อยๆก็จะเป็นอุโมงค์ไปเรื่อยๆ
อีกจากนี่ก็อีกร้อยโล
ต้องดูป้ายก่อนผมก็ไม่แน่ใจนะ จำไม่ได้ อันนี้ที่ไปอยู่ ดูดีมันจากหน้าปากทางมันจะมีป้ายเขียน มันจะ
เนี่ยเราได้ภาพเนี่ยเราชอบมากเลย คือเอาไปลง YouTube ไปลงเฟซเดี๋ยวเขาก็มาเที่ยวอีก
โอ้ใช่
พากันไปเที่ยวอีก โอเคเดี๋ยวเรานั่งข้างบน นี่ก็เป็นเส้นทางที่ไป เมืองโบราณเฟิ่งหวงนะครับ เขาจำกัดความเร็ว
你好，圆圆在吗？
อยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
圆圆在吗？哦，没事，你也行，我就是随便说一下。我想订餐。嗯，今天会早一点。预计在七点吃饭。嗯，我先。嗯。嗯，好的。嗯，好的，拜拜。翻车，
มีอุบัติเหตุนะฮะ
有个电他怎么不在那边放那个牌？你不知道的话，
ขึ้นแถว
刚刚摔没多久。
ก็จะเจ็ด บ้างยี่สิบบ้างนะครับ สลับกันไป นะครับก็ จะเจออุโมงค์ประมาณสามสิบกว่าอุโมงค์นะฮะ เส้นทางที่จะไปเมืองโบราณเฟิ่งหวงนะครับ ใช่ไหมต้นสามสิบกว่าอุโมงค์นะ
ลูกค้าเคลมรับมาสามสิบแปด
สามสิบแปดนะฮะ
ครับแต่ว่าไม่ไม่แน่ใจ
สวยครับระหว่างทางเนี่ยถ้าไม่หลับนี่จะโชคดีมาก เจอของงามๆสวยๆเยอะ นะฮะจะเก็บภาพไว้ให้ชมนะครับ ยังไม่มีใครมา โอ้สวยมากฮะอันนี้สวยเลย
油菜花。
โอ้วิวสวย
ถ่ายรูปไม่ทันเลย
โอ้โหถ่ายรูปกดไม่ทันเลยอะวิวสวยครับภูเขาภูเขาต้นไม้
ตอนนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่นี่
ไม่มั่นใจว่าเมืองอะไร
ผมก็ไม่รู้เพราะที่นี่น่าจะเป็นหมู่บ้าน
เป็นหมู่บ้านเนาะ
แต่ว่ามันยังไม่กรอบหมู่บ้าน
อืม
เป็นที่นี่ยังไม่ถึงหมู่บ้านนะหมู่บ้านตั้งแต่หมู่บ้านยังลงมาครับ
อ๋อ
เพราะหมู่บ้านนี้เมืองจีนมันก็ใหญ่นะตอนนี้หมู่บ้านที่เมืองจีนก็มีหลายร้อยคน
อันนี้อยู่ในอุโมงค์แล้วนะครับ
我这里去门内当然最多两个小时了。
อีกสักไม่ไกลก็ถึงห้องน้ำอีกจุดหนึ่งนะครับ ห้องน้ำเสร็จนะครับแล้วเราก็วิ่งต่อนะครับเส้นทางนี้นะครับเนาะ มีแต่อุโมงค์อุโมงค์ไปเรื่อยๆนะครับ ผมไม่เคยนับมานะเพราะปกติผมก็ พักวาอย่างนี้ครับแล้วก็บางคน ลูกค้าบางคนมันไม่รับมันก็เอากระดาษออกมา ก็ขีดหนึ่งสองสามนี่ครับแล้วสุดท้ายผมถามว่าเขามีเท่าไหร่เขาบอกว่ารับได้สามสิบแปด แต่ว่าผมไม่แน่ใจเพราะมีครั้งหนึ่ง ผมถามว่า บอกว่ามีลูกค้าถามมานะแล้วผมบอกว่าสามสิบเอ็ดแต่ว่าเขาอีกคนหนึ่งบอกว่ามีสี่สิบเอ็ดผมก็ไม่แน่ใจ ใหม่รับเองแบบนี้นะครับแต่ว่ามันเขาจะเป็นเรื่อยๆนะครับ หลายหลายอุโมงค์นะครับ เพราะเส้นทางนี้มันจะเป็น ที่บอกว่าเป็นภูเขาเยอะนะครับภูเขาเยอะ ด้านหน้าเขายังมีอุโมงค์ที่ยาวนะครับสามกิโล กิโล แต่ว่ายังไม่ถึงนะ ด้านหน้าเราไว้เข้าห้องน้ำก่อนนะเพราะว่ากินเพิ่งได้กินอาหารกลางวันมาแล้วทุกท่านก็กินน้ำกินชากินของเข้าไปกิน เบียร์เข้าไปแล้วก็เขาจะ ผลิต ของออกมาเลยนะเราต้องเอาไปส่งออกนะครับนะ
เรือ สร้างวะ ไม่นี่
เออ เข้าไป ยืดเส้นยืดสายใครก็บอกว่าไม่ไม่
เยอะเยอะเยอะ 你你
ไม่ปวด ก็ยืดเส้นยืดสายได้ครับ
啊，
เป็นรถบรรทุกเยอะนะส่งสินค้าขนส่ง
เยอะเยอะนี่ เออ这边了，
หนาวแน่วะ
云林。
นะครับ จุดพัดลก นะครับ ก่อนถึงจางเจียเจี้ย เอ้ยก่อนถึง เฟิ่งหวงนะครับ
เวลารถมานะครับต้องต้องกองหลอนด้วยและ อยากเห็นชาวบ้านก็บอกว่า
อุโมงค์นี้นะครับ ก็เป็นอุโมงค์ที่ยาวที่สุดนะครับ
ที่มันเป็นห้างของของเขานะครับเนาะ
สามกิโล
ของอย่างที่สุด
สามเจ็ดศูนย์ห้า
ของหน้า
เมตร
ก็
นะครับ
ออกมาก็เป็นของร่วง ของร่วงก็ของ
นะฮะนี่คืออุโมงค์ที่ ยาวมากนะฮะ โอ้โหภูเขาเขาใหญ่ นะครับสามกิโลกว่า นะครับ สามเจ็ดแปดห้าเมตร ว้าว หมดเลย
ก็บอกว่านะครับแล้วเราไปถึงเมืองโบราณเฟิ่งหวงแล้วนะครับรถนะต้องไปจอดที่หนึ่งก่อนก็เพราะว่าไป เขาจะมีจุดที่ ไปซื้อตั๋วการเข้าเมืองนะครับจอดที่นอกแล้วถ้าไหนต้องการเข้าห้องน้ำมันเข้าข้างนอกที่นอกสะอาดนะครับ แล้วเขาก็ไปซื้อตั๋วนะครับแล้วตอนที่ท่านไหนต้องการเอาเสื้อต่างๆนะครับที่นอกจอดรถนะ ว่าราชวงศ์หมิงใกล้จะเสร็จแล้วนะครับก็ใกล้จะถึงราชวงศ์ ครับ ไม่นานนะไม่นาน หมิงเสร็จแล้วก็ถูกทิ้งนะครับ ก็ก็มีแค่ประมาณสี่ร้อยปีนะครับ แต่ว่าเขาดังที่ไหนเขาดังที่ คนหนึ่ง ชื่อว่าเป็นเฉินโฉหวน เป็นผู้ที่บอกว่าเป็น อะไร คนที่เขียนหนังสือนะครับ เป็นนักกวีดีกว่าเป็นนักกวีที่เขียนหนังสือเขียนที่ จะออกมาที่ให้ชมจีนที่เป็นหนังสือของเขาครับและเขาจะ ที่นะเขาพรุ่งนี้อากาศเป็นสี่สิบองศา ยอดเขามีที่สิบองศา ลึกไปทางนี้มันต้องขับที่ที่หกร้อยต่อหกองศานะครับ แล้วมันถึงกลางคืนต้องคิดว่าเป็นกลางคืนเราต้องไปชมวิวเอาไปดูโชว์กลางคืน นะ นะครับ
ติดใจกันเลย
ติดใจกับเธอแต่ว่าไม่ใช่ว่ารักกับเธอนะ ติดใจตั้งแต่ว่าเราอยากจะรู้อยากจะ เขามาเล่นหนัง ครับเล่นหนังครับ คุณเอกสารเรียบร้อยนะ
นะครับนี่ก็เข้าเมืองโบราณเฟิ่งหวงแล้วนะฮะเข้าเขตเมืองแล้ว
ครับ มาถึงแล้วก็ยินดีต้อนรับแล้ว
ยินดีต้อนรับนะครับ
ที่นี่นะครับเขาจะ แมว บางทีเรียกว่าเหมียวครับ
อันนี้ดิเขาแต่งตลอดไหมหรือแต่งแบบ
เออปกติเขาจะไม่แต่งครับพี่
อ๋อ
คนที่ทำสมัยอยู่แล้วทุกคนก็ใส่ธรรมดาอยู่แล้วแต่ว่าเพื่อที่มารับงาน
เนี่ยถ่ายอย่างนี้ดีกว่าเนี่ย
เป็นใน อำเภอเขาก่อน นะ นกฟินิกซ์นะ ตัวหงส์บางทีเรียกว่าทุ่งทุ่งหัว ก็ดูเหมือนกับตัวไก่นะมันดูเหมือนกับตัวไก่ ไก่หางยาว
นกฟิกนิก นะแต่เขาเรียกหงส์นะ
บางทีเรียกว่าฟ่งหวง
เฟิ่งหวง
เป็นเมียของมังกร 要买票哎！
不要从这里进来了。
要买票啊！
那他妈好像抖的那个。
啊？那怎么堵？
堵了好像。
那干嘛要堵在这里啊？我们买哦，从这里叫进去。
ต้น
ครับ
ต้นไปเนี่ยมีไหมปวดท้องเยี่ยวแล้วเยี่ยวข้างทางมีไหมจีนมีไหม
เยี่ยว
ปวดท้องเยี่ยวแล้วเยี่ยวเดี๋ยวฉี่ข้างทาง
Welcome to เมืองโบราณเฟิ่งหวง
เรื่องหนึ่งขอให้ทราบก่อนนะ เป็นข่าวที่ ไม่ดีครับ ข่าวที่ไม่ดีว่าทุกท่านต้องเหนื่อยกว่าแล้วเพราะว่ามันล่องเรือได้ทุกท่านต้องเดินไปล่องเรือ ครับ เอ่อเมื่อกี้ถามเขา แล้วคนผีนี่ขับรถเออน่ากลัวเลย คนผีนี้มันคนทุกคนเป็นมาเฟีย ตรงนี้สร้างคอนโดแล้วเพราะเขาลุยขึ้นมาแล้ว จริงๆที่ของเก่านะครับ มันต้องอยู่ในด้านในโดนนะครับจุดท่องเที่ยวนะแต่จริงๆมันดูมันไม่ถึงเก่ามาก มันจะออก feel ราชวงศ์ชิง นะครับ ต้องไปอยู่ฝั่งโน้นก็ตามแม่น้ำเนี่ยฝั่งโน้นนะครับต้องไปฝั่งโน้นนะแต่เห็นว่าของ ของสวยงามอยู่ฝั่งนี้ ครับฝั่งนี้เป็นเมืองใหม่หมดแล้วครับ
อันนี้ก็คือภายใน
มีอะไรน่าซื้อ
ตัวเมืองนะครับ ตัวเมืองเฟิ่งหวง
ที่นี่ น่าซื้อเนาะ เงิน
มาขับรถที่นี่จะงงหน่อยไหมโต
เออ ก็เราเราก็ชินกับเรามาบ่อยไงจีนอ่ะ
ไม่ไม่ว่าแต่ขับรถน่ะ
มันวิ่ง โอ้โหไม่ได้หรอก
ขับไม่ได้นะ
ไม่ได้หรอก
บางครั้งเราเราไม่เป็น
เราไม่ถนัดหรอก
ครับ
ไม่ถนัด
บางไทยไม่ได้ขับฝั่งนี้เนาะ
ไม่ได้นะ
ใช่เมืองไทยขับขวา
อืม
เมืองไทยขับขวาเมืองจีนขับซ้ายไง
ถ้าเรานั่งเดี๋ยวเราเพลินนะ